ฝูงข้าทั้งหลายนรหญิงชายทวนทีพร้อมภาคทีวันท่า ยกมือมาใส่เก่าก้มกราบเท่าหน้าโถองค์พุทโธลำยิง พร้อมทุกสิ่งสักการะด้วยจิตบาดเฮือง หุ่นหุ่นมุ่งมาดแผ่บุญกุศลหวังเอาตนข้ามโอคะพ้นจากโลกกสงสาร ขอให้ได้พบศาสนาของภาษีอ่านไว้ ว่าทาองค์พระบาทอนาคตทรงเกียรติยศไขธรรม อันจักนำมาตัดในไพ่นาขอให้ข้าได้สำลิดบวรไม่มิดเห็นธรรมโสดานำบังเกิด ไกลจากโลกอสัญญีอเวจีแสนซ้ำพ้นภาคต่ำสู่ย่านทอง เดินตามข้องอันวิเศษตัดกิเลสวัฏวน พร้อมทุกคนผายแผ่กันมาไล่แสนผายแผ่กวงเมตตาธรรมข้าน้อมนำบ่ขาดบ่ประมาทตั้งใจฟัง ขอให้สมหวังในศาสตร์นี้และศาสนาพวกขน้อยวันท่า ตามบาทพระคาถาวาอัฏฐธัมมังปกาเสทโนโอกาสะอาราธนังกะโลมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทัตถาอริยเมตโยโพธิสัตโตทัสสะทัสสะสัตตกิริก นิสายตุสิตภาวเนวาสินตวาคตาสันตโวดุราสบริษัททั้งหลายในเมื่อเทพบุตรตนมียศจากบริวารก็ ป่ามานว่าได้แสนหนึ่งมาไหวพระธาตุเกณฑ์แก้วจุลามานีแล้วมานั่งเป่าเทพมามาไลเทระเจ้าแล้วดังนันตาโตโพธิสัตโตธาตุนานบรรพบรมโพธิสัตว์อริยเมตไตร ก็ได้เสด็จลงมาจากดุสิตาวิมานอันมีนางฟ้าทั้งหลายญาติใหญ่ตามงามซอยโสนได้เส้นโกดเป็นบริวารใหญ่กันมาเต็มอากาศถือเครื่องอาจบูชาดวงมาลาดอกไม้พระอินทร์จึงไขว่าจะบอกแก่พระมาลัยว่าอันเสด็จมาในกาหากแม่นพระเสียเมตไตรบริวารไหลมาก่อนหน้ามีรัศมีใสขาวสะสอนทางทรงผ้าผ่อนอันขาวอาภรณ์เผาลำเลินแต่จัดก่อนเขาเป็นคนกระทำกองการละกุศลไฟแพงในเมื่อวันอุโบสถได้ให้ผ้าพื้นขาวเผาลามยิงดอกไม้เสียงขาวงามการจวนจันทร์ขาวรูปไหลเทียนทวมไตล้วนแต่ของหอมข้าวอาหารหวานข้าวถูกเสียงข้าวน้ำพร้อมพำของขาว ให้เป็นท่านแก่พระสงฆ์เจ้าจึงได้เอาตนมาเกิดในสันฟ้าเลินดูสินตาแห่เมื่อมาเบื้องหน้าแห่งพระเมตไตรสวนดังบริวารทั้งหลายแห่มาฝ่ายเบื้องขวามีราชมีเรื่องงามสัมผัสตั้งแต่ชาติก่อนได้ตะไวผ้าเหลืองเครื่องไทยยาท่านเรื่องงามสะอาดหลักษาศีลอุโบสถบ่ขาดกับสาแล้วเกิดในสวรรค์ได้เป็นบริวารแห่งพระจอมธรรมโพธิราชอย่างญาติมากามฝ่ายเบื้องขวาก็มีแหล่ส่วนดังบริวารใหญ่กันมากำสายลายแสนแน่นแน่ล้วนแต่มีสีเขียวยามเมื่อเที่ยวสงสารการก่อนบ่หยุดย่อนการบุญใด มีบุญแจกจำแนกให้เป็นท่านพระพรอันเขียวงามบริจาคโดยดอกไม้เขียวบูชาธรรมจำศีลภาวนาบ่ขาดมาสัตนี้ได้เป็นเทวดาแห่แหนมากำสายกองคาเล่ผวงแห่กำเบื้องล่างมีราชมีสีแดงไหลลางสะพาดเหลี่ยมเลือนตาเป็นผู้มีศรัทธาแก่กาได้ให้ผ้าพื้นแดงทั้งของแพงมีค่าเป็นทาน หลักษาศีลวันอุโบสถบ่ขาดดอกปทุมศาสตร์ปูชาจึงได้มาเกิดเป็นบริวารยศยิ่งไหลลางมาตามหลังสัมผัสผู้สัมผัสถาดบ่ขาดทุกวันศีลก็มีแลในเมื่ออินทราธิราชยังตานจาสนทนาการกาพมาลัยอยู่บ่ขาดพระโพธิสัตว์เจ้าก็เรามาเถิงธรรมปะตะเคียนไหว้พระธาตุบูชาทั้งแปดด้านแล้วจึงทัศนะทอดพระเนตรเห็นพระมาลัยนางอยู่ในท่ามกลางแห่งพระเทพเจ้าทั้งหลายจึงเสด็จลีลาเข้าไปขับไหว้ใส่ถามหัวพาเทลามาจากสมพุทธเวบแล้วจึงถามว่าพันเตข้าแต่พระท่านผู้เจริญมนุษย์อันว่าเศร้าผักเพื่อนสมผู้เมืองรวมเขาพระท่านทำมากหรือทำบุญมากทวงอยากหายลำบากสิ่งสันใดก็คาเลเทโรเทพมาลัยจึงไขว่าจะวันดุรามาลาเจ้ามนุษย์ทั้งหลายพุงอยู่ในสมพุทธวีปเขาเลี้ยงชีพโดยการแสวงหาข้าวน้ำโภชนาหารก็มีอยู่ในกินก็มีการอยู่กินลำบากบางพอทุกข์ยากห่อนเข็นใจคนบาใบมีมากเหลือหลายปนาคาดกันตายมีมากใจโหดให้เจ้าข้าเจ้าเอาของคนจองหองไปหารักของทานบ่กินยันกลัวบาปกำเวรบางพองเป็นขโมยโจรปนจีติเสียงวิ่งเล่าเลสู่สู่เมียเขา บ่เคารพยำเก่งผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่ตายายบ่ขับไหว้นาพระเจ้าพระสงฆ์นั่นเป็นคนโกงโหดหายขับพ่อแม่ที่ตายก็มีผวงผัวเมียตีกันบ่อยดา บางพองมุสาวาทอำพังตัวลายอยากยอกหลอกลวงสร้างตวงของขายไปเที่ยวบาง พองลองพี่น้องมิตรสหายอ้างขอความบอนเสือสัตว์มิจฉาชีพเป็นอันมากบางพองกินเหล้าดาพระเจ้าพระสงฆ์ก็การทะเลาะวิวาทฆ่ากันตายฆ่าวัวควายสร้างมาลำทำลายวาดว่าอารามก็มีมาคนทำบาปอาจจากหลายกว่าคนทำบุญบ่มีคนงามความดี เมตตาจิตทิฏฐิเห็นผิดเป็นสอบประกอบในอกุศลกรรมมีแต่ความทุกข์เดือดร้อนในทั่วโลกมนุษย์คนบาปยับตาลาโมก็มีมากดังกล่าวมานี้แลต่างสุตวะโพธิสัตว์เจ้าเมตไตรได้ยินคำพระมาลัยกล่าวดังนั้นก็มีความสังเวชสลดใจมนุษย์ทั้งหลายมีอายุสั้นตายไว้มีโรคภัยเบียดเบียนเป็นทุกข์มากยังเรามาประมาทกรรมทำกรรมบาปหยาบสาอยู่ดังนี้ก็จากบ่มีทางที่จะพ้นจากทุกข์ใดเลยมีแต่จะได้เสวยทุกข์มากเป็นวิบากต่อไปภายหน้านั้นยิ่งหนักหนาเทพมาลัยจึงกล่าวว่า ดูลามหาราชเจ้า ชาวมนุษย์พวงมิสัทธาใจบุญก็มีมากบางพองออกบวชเป็นภิกษุสมณเณรบำเพ็ญสมณธรรมก็สร้างวัดวาอารามดำรงศีลสมาธิปัญญาเป็นนบุญของชาวโลกบางพอสร้างบริโภคเจดีย์บางสร้างสร้างกุฏิวิหารทำบุญสลองสังฆทานรักษาศีลภาวนาทำบุญปานากิจอุทิศให้แก่ผู้ตายข้าไว้บูชาคุณพระรัตนตรัยต่างอยู่ในศีลธรรมบำรุงเลี้ยงดูบิดามารดาสัมมาอาชีพโดยสุจริตก็มีเมื่อพระศรีอริยเมตไตรได้ยินดังนั้นแล้วก็สมเสื่อนยินดีสาธุอนุโมทนาผู้มีปาน มีบุญอันใดก็สร้างไว้ดังนั้นก็จะมีความสุขต่อไปเทโรพมาลัยจึงทำวานุรามาลาดพระองค์จะได้ลงไปอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าเมื่อใดและมาจนจากควรขวายทำบุญบำเพ็ญคุณงามความดีเสียงใดจึงจะได้พร้อมศาสนาของพระองค์จาโพธิสันโตภาโพธิสัตว์เจ้าจึงกล่าววานข้าแต่พระเถระเจ้าผู้ประเสริฐพวกข้าจะได้ลงไปเกิดเป็นพระพุทธเจ้านั้นยังนั้นยิ่งหนักหนา พาประมาณว่าแผ่นดินสูงขึ้นใดโยชน์หนึ่งจึงจะได้ถึงศาสนาของผู้ขาคณะนับใด หกอา ดอนกาบในเมื่อพระพุทธเจ้าโคดมลงไปโปรดสัตว์นั้นมนุษย์ทั้งหลายมีอายุร้อยปีเป็นอายุไขแล้วก็ถอยลงไปเมื่อได้ร้อยปีก็หักออกปีหนึ่งจึงยังเหลือเก้าสิบเก้าปีลดหน่อยถอยลงไปเป็นดังนั้นจนหมดจนเสียงยังเหลืออยู่เพียงสิบปีเป็นอายุไข อันใดแก่คนเฒ่าแก่สถานการณ์ในกระบัดนี้ก็กระทำลังรดหน่อยถอย ลงตัวกลอยปีก็มีแลจนกว่าจะได้ลงไปถึงสิบปีก็นานหลายพันปีเป็นอันมากในเมื่ออายุหน่อยถอยลงไปเป็นเท่าใด คนทั้งหลายแห่งมีใจหดหายสามานในกาลเมื่ออายุใกล้ตั้งอยู่สิบปีนั้นก็บังคับมีขาสัญญีขากันตายวินาศยังเหลือแต่พวกคนมีใจบุญอันเป็นไปหาหลบลี้อยู่ในภูเขาเหล่ากาในเมื่อสภาวะอันสงบเหนือแผ่นดินเขาพวงข้ากินไตหมดสิ้นแล้วเจิงพากันออกมาสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่กินโดยยุติธรรมคนทั้งหลายก็เจริญแผ่ หลายขึ้นอายุยืนขึ้นไปอีกคือว่าเวลาล่วงไปก็ได้ร้อยปีก็เพิ่มขึ้นปีหนึ่งจนได้หมื่นปีแสนปีไปโดยลำดับจนถึงอาสงไขยปีเป็นอายุไขบ่หอนเห็นคนเฒ่าคนตายง่ายมนุษย์ทั้งหลายจึงเกิดความประมาณยาบช้าขึ้นมาอีกอายุถอยหน่อยลงไปอีกตามลำดับตามลงไปจนถึงสิบปีเป็นอายุไขอีกเหมือนเก่าแล้วเจริญเกินไปอีกจนถึงอาสงไขยปีอายุเจริญขึ้นไป ถึงอาสงไขยหกทางแล้วจึงถอยลงมาอีกแล้วมาตั้งอยู่ระหว่างแปดหมื่นปี ในครั้งที่หกนั้นจึงจะถึงศาสนาของผู้ขาพาเสียเมตไตกองคาแล ในกาลยามนั้นคนทั้งหลายก็มีอายุไขประมาณว่าได้แปดหมื่นปีเพื่อนปัตตภี ก็ห้ามเฮียงเพียงงามมีความสุขสุขเย็นฟ้าฝนตกทุกเดือนพอมีขาดเข้าน้ำโภชนาหารประพรตอนสบายเครื่องประดับทั้งหลายก็เป็นเครื่องที่เกิดขึ้นมาเองพอมีการก่อสร้างสวนหน้าหัวให้เฮือนซานก็บ่ได้ก่อสร้างก็หากบังเกิดเกินเป็นหมู่บ้านติดต่อกันไปไกลบ่ไกล พ่อไก่บินโตก็หากสนุกจริงลำเหมือนดังเมืองสวรรค์เป็นคนงามดังเทวดาเมืองฟ้าตัวคนวิจิตนารักษาดีบ่ให้ขาดในศาสนาของผู้ข้าสนุกยิ่งหนักหนาด้วยเนตรบารมีแห่งข้าได้บำเพ็ญมาเสียมหกอสงไขยแสนมหากาบในเมื่อผู้ข้าได้ลงไปเป็นพระพุทธเจ้าจะนำสารผู้เขาได้นำสารเข้าสู่ปรินิพพานเป็นอันมากคนหากว่าคันหากว่าผู้ใดมาใครจะ พบศาสนาแห่งผู้ข้าจงพากันบำเพ็ญกุศลเป็นคนใจบุญให้ท่านรักษาศีลฟังธรรมบำเพ็ญกรรมฐานเมตตาภาวนาบำรุงพระพุทธเจ้าบำรุงพระพุทธศาสนาเว้นจากอนันตริยกรรมเปหาเว้นจาก อนันตริยกรรมหาคือว่าบอกขาตีพ่อแม่เฒ่าแก่วงวานบ่ขาพระอรหันตาตีพระสงฆ์สามเณรบ่ทำโลหิตตัว ป้าบาทบ่ทำลายพระพุทธรูปสถูปเจดีย์บ่ทำสังฆเภทให้สงฆ์แตกกัน ก่อนจะได้เกิดศาสนาศาสนาแห่งผู้ขาโยบุคคโลอันว่าบุคคลผู้ใด มีใจมาใครอยากเกิดความศาสนาแห่งผู้ขาจงตั้งใจฟังธรรม ลำมาศาสตร์อันใดชื่อว่ามหาเวสสันตรนั้นให้จบในเมื่อหนึ่งวันหนึ่งวันเดียวโดยให้แต่งเครื่องสักการะบูชาให้ได้เสียงละพันตัวอันคือว่าถูกเทียนดอกไม้ทงซอเลทงใส อันปนาบูชาไหวให้ได้พันคู่ทั้งเขาเขาตอกดอกไม้เขาพันก่อนใส่บูชา ตั้งใจฟังให้เสือฟังแล้วจะจำเอาฟังให้แล้วเมื่อหนึ่งวันเดียว ก่อนจะได้พบศาสนาแห่งผู้ขาตนชื่อว่าเมตไตรก็คาเล เทโลส่วนดังพามาไลเทลันเจ้าได้ฟังดังนั้นแล้วจึงลงลาลงมาสุมนุษย์โลกแสดงธรรมแนะนำสั่งสอนให้พากันทำบุญตักบาตรอย่าได้ขาดทุกวันศีลให้ฟังธรรมลำมหาศาสตร์จะได้ขาดประจำปีจงบูชาเจนดีไหวพันธาก่อนจะได้เกิดสันฟ้า ตะวันติงสามมันดังเทวดาทางปลายพุงนั้นก็มีแรงกินริยาอันเก่ามายัง มาไล่แสนอันมีสี่สิบพระคันธา นิทิตาก็เสด็จบริบูรณ์ครบถ้วนแล้ว ขันติกองให้แน่โยมขันติกอง ให้แน่โยม
ร่าง แก่ยา ขอถวายปัจจัยบูชา